สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้ ขอหวยน้ำฟ้าหลังฝนคนชุมแพเนาะค่ะเนาะ ก็โทรไปหาเพิ่น เอาไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเนาะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไปจองนะ มาไว้ไปไว้จองลอตเตอรี่ไว้ค่ะท่านผู้ชมเนาะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงเลยเด้อค่ะเด้อใครสนใจครีมก็ทักมานะคะสบู่ สบู่ค่ะ สบู่หน้าสวยหน้าใสเนาะค่ะเนาะบำรุงกลางวัน บำรุงกลางวันแล้วก็บำรุงกลางคืน night cream day cream บำรุงกลางวันนี่ก็ช่วยปรับสภาพผิวหน้าให้อ่อนนุ่มอ่อนโยนนะคะไม่แห้งกร้านนะคะบ่แห้งกร้านแน่นอนค่ะท่านผู้ชมแล้วก็นี่ กลางคืนนี่ชะลอวัยค่ะ ริ้วรอยต่างๆก็จะชะลอวัยเนาะค่ะเนาะ จะได้สวยใส อันนี้ ครีมลดฝ้าค่ะท่านผู้ชมครีมลดฝ้าก็ night cream day cream ชุดหนึ่งพันสามร้อย ร่วมค่าส่งร่วมค่ากล่องร่วมค่าปลายทางเนาะค่ะเนาะ เก็บเงินตรงหน้าบ้านท่านเลยจ่ายเงินกับไปรษณีย์เลยค่ะเนาะ เก็บเงินปลายทางหนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะคะ สบู่เจ๊แดงใกล้จะออกแล้วนะคะท่านผู้ชม ไอ้สบู่เจ๊แดงคาดว่าปลาย ปลายเดือนนี้น่าจะออกนะคะ ต้นเดือนตุลาพฤศจิกาคือสิได้ออกว่างจำหน่ายผู้ใดสนใจเป็นตัวแทนก็ติดต่อเจ๊แดงได้เนาะค่ะตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ ใครสิเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือขายปลีกขายส่งจะถูกกว่านี้แน่นอนเป็นสบู่ส้มเพิ่มวิตามิน อี ค่ะท่านผู้ชมสบู่ส้มเพิ่มวิตามิน อี เข้าไปนะ แบบนี้เลยอันนี้เลยบริษัทเดียวกันกับนี้เลยผลิตสั่งสั่งผลิตจากตัวนี้เลยแต่เขาเพิ่มวิตามิน อี นะคะเพื่อจะให้บำรุงผิวหน้าให้มันชุ่มชื่นขึ้นแล้วก็อยู่ในกล่องภาพลักษณ์ที่หรูหราเนาะค่ะใส่กล่องติดตาเจ๊แดงไปเลยเนาะค่ะรับรองสวยถูกใจ สวยถูกใจเจ๊แดงสวยถูกใจท่านผู้ชมเนาะในรูปลักษณ์ใหม่เนาะค่ะเนาะราคาถูกมากๆค่ะท่านผู้ชมถูกก็ นี่หลายเท่านะเอ้ยถูกก็นี่ละหลายหลายบาทอยู่ค่ะ ถูกกว่าตัวนี้มัน ก้อนนี้มันร้อยห้าสิบบาทเนาะค่ะเจ๊แดงก็ติดราคาไว้นะกล้องนี่ก็จะ ร้อยร้อยสามสิบบาทแต่ว่าเฮาก็ อาจสิขายบ่ถึงนั่นค่ะอาจสิขายบ่ถึงนั่นเปิดใหม่เนาะค่ะเปิดใหม่ ขายถูกลงเนาะค่ะผู้ใดก็สั่งจองไปขายได้เด้อค่ะเด้อหา หา ขายของ ขายของพ่อมีอยู่มีกินเนาะค่ะ ขายไปเถอะขายเลยก็ขายขายทุกอย่างเลยค่ะท่านผู้ชมไปมีแนวทางตัวใดออกมาขายเนาะเจ๊แดงก็ขายสบู่ก็รับจากเจ๊แดงไปขายก็ได้เนาะค่ะเนาะ เอาเบามากท่านผู้ชมจะไปก่อนเอาไปฟังหวยฝ่าหลังฝนคนชุมแพน้ำกันเนาะค่ะเพิ่นสิให้แนวทางเข้าตัวใดงวดนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับแม่
เอ้ยงวดก่อนพลาดนะนะ ใช่ไหม
โอ้ย ก่อนเขาก็เหล็กเปียกข้างล่างแล้วแม่
เนาะ เขาตะเป็ด
โทรหา ครับ อยากทำงานศพเพิ่นเพิ่นตายอยู่บ้านตายดุดู
บ่
ดุ
แม่ก็ยากคือกันละ
ตักไทยแน่
แม่ก็ยาก
ครับ
คือกันจักยากอีหยัง
ครับ
งวดนี้ให้มา ฟันธงมาตัวใด
งวดนี้เนาะแม่เนาะงวดนี้อัน
ค่ะ
พันท่องเจ็ดกับห้าเลยแม่
เดี๋ยวนะคะสิบหกตุลาเนาะ
ครับสิบหกตุลา
เอาเคยให้ช่องใดล่ะไปนี่
บ่แม่เพิ่นเคยถามมาหลายช่องอยู่มนตการก็ถามมันเจ๊ตังก็ถามเพิ่นเพิ่นผมก็บ่ให้เพิ่นว่าให้แต่อีแม่
สิบหกตุลา คือสีหู
เพิ่นนั่นอยู่ในอันนั้นเด้เพิ่นในอันผมส่งไปทางอันทางไลน์เพิ่นก็ของแม่นี่เด้
อ๋อ
แล้วบัดนี้มันออกเพิ่นก็ว่าอู้ยเสียดายไม่ได้ติดตามว่าอยู่เสาสินะ
อืม
มันบัดนี้งวดงวดงวดนี้ก็ซักให้ผู้ใดดอกอะให้แต่แม่นี่เด้
วิ่งวิ่งบนเนาะเห็นเห็นเอฟ
วิ่งบน
ซีมาคอมเมนต์ว่า เห็น เอฟ ซี มาคอมเมนต์ คนชุมแพคนละคนบอก
คนซุคนซุ่มแค่จากผู้ใดแน่เด้อมันหลายเนาะแม่เนาะ
เนาะแมนคนชุมแพ
เพราะว่าชุมแพมันใหญ่เด้ชุมแพมันก็ใหญ่
ฟ้าหลังฟ้าหลังฝนค่อยใช่ตัวจริงเนาะ ฟ้าหลังฝน
ครับฟ้าหลังฝน
ฟ้าหลังฝนคนชุมแพจังตัวจริงเนาะ เอาวิ่งบน
ครับ
วิ่งบนเจ็ดเนาะ
วิ่งบนเจ็ด ครับวิ่งล่างห้า
วิ่งล่างห้า ล่างเดี๋ยวนะคะล่าง
ครับ
ล่างห้านะคะ โอเค
ครับ งวดบางหนึ่งให้หน่อยโตโพดมันจับบ่เบิดคือโตท่านจับบ่ได้โตบัดถือ
อ๋อ
อันกับฟันเจียวเลขบ้านอยู่เด้วันก่อนนั่น เลขบ้านเห็นว่าอันแม่ฝันหันว่าแม่
อืม
ฝันเจียวบ้านเพิ่นมันเฮ็ดกำแพงอยู่หน้าบ้านกับเฮ็ดประตูหน้าบ้านอยู่หน้าบ้านเลยบ้านเลขที่แปดสาม
โอ้ เกี่ยวกับความฝันเนาะ
แปดสามบัดนี้ เมื่อคืนนี่มาฝันเกี่ยวอั่น เกี่ยวบ้านเลขที่ย่าเกี่ยวบ้านย่าเพิ่นมาเฮ็ดประตูเฮียน
อืม ค่ะ
ประตูบ้านขึ้นบันไดบ้านอันทั้งใหม่ว่าซั่นบ้านเลขที่เพิ่นห้าห้าสี่
หาซี่บ่
ว่ามันขับเอาอยู่ต้นบ้านดอก
หาซี่เนาะ
อันนี้ก็เลยว่า เลขคนนี้มันมาเจ็ดเจ็ดบนเจ็ดบนมันมีเจ็ด เจ็ดศูนย์
ค่ะ เจ็ดศูนย์ค่ะ
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดหก
เจ็ดหกค่ะ
สามตัวสามตัวเนี่ยตัวเน้น
บ่เจ็ดแปดเจ็ดสามบ่บ่
เจ็ดแปดเจ็ดสามนี่ก็เอาอยู่ต้องไปตกกันไว้
กันเนาะ เจ็ดแปด
เอางวดนี้เอาจากหลายๆตัวจากน้อยเพื่อกันพลาดคือ
เจ็ดสาม
งวดก้อนแปดสองกับแปดสี่เนาะออกแปดสามโอโตบ่เอาเนาะโตขับขับโตจะตรงกลาง
อืม
มันนี่ข้างล่างอะแม่ข้างล่างวิ่งหา
อืม ค่ะ ห้า
ห้าสอง
ห้าสอง
ห้าสาม
ห้าสาม
ห้าสี่
ห้าสี่มีบ่ ตัวหนึ่งเตะฝันเนาะ
ครับเอาหาสี่เปลี่ยน
ห้าแปดบ่
เปลี่ยนเปลี่ยนหาแปดออกเปลี่ยนหาแปดออกเป็นหาสี่
ฮะ บ่ ตัดแปดออกบ่
ครับ ตัดแปดออกวันนี้บ่มักแปดมานั่งเบิ่งอยู่มื้อนี้เช้านี่ไปเอาสี่เข้าดีกว่าเดี๋ยวเอาสี่เข้าบัดนี้ก็หาเก้ากับหาหก
อืม อืมห้าห้าสี่แล้วก็ห้าเก้าเนาะ ห้าเก้า
ครับหาเก้ากับหาหก
ห้าหก มันมานำกันอยู่บ่สี่ห้าหกเนี่ย อืม เออมันอาจ
มันก็เอา
อืมอืม
ว่าผมก็ ผมก็มักมักหาสองนะแม่ตัวตัวเด่นตัวมากที่สุดมักหาสองกับ
แม่น อาจจะมานำกันเนาะ
กับหา กับหาหก
อาจจะมานำกันเนาะ
เอฟ ซี แม่เบิ่งว่าเพิ่นมักตัวใดก็เพิ่นเรียกเอานะแต่ว่าในความรู้สึกของลูกงวดนี้ลูกมักหาคือหาสองคือคือมักหาสองกับ
ค่ะ
กับอ่าเจ็ดหกกับเจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดศูนย์
เจ็ดหกเจ็ดห้าติ
ตัวมักเนี่ย
เจ็ดศูนย์
ตัวตัวมัก
ตัวเด่นเนาะ
เจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดหกกับห้าสองมักที่สุดจังหวัดนี้ไหมครับ
อืม
แต่ว่าพวกนั้นก็คือให้ให้ เอฟ ซี แม่เป็นเป็นเป็นผู้เบิ่งมักตัวใดก็เรียกเอาสินะครับ
ค่ะ
ชอบตัวใดก็เรียกเอาบ่ชอบก็บ่ชอบก็ผ่านไปบ่บ่บ่ซื้อก็ได้สินะก็แล้วแต่เพิ่นผู้เพิ่นมัก
แต่ แม่นแต่
แต่ว่าวันนี้ลูกก็มักเจ็ดนั่นละเจ็ดข้างบนมาแน่นอน ละหาข้างล่างเนี่ยสองตัวเนี่ย
ค่ะ เอางวดก่อนมาเจ็ดหนึ่งเลยเด้
ออกก่อนไหม
มาเจ็ดหนึ่ง มันยังสิมาเจ็ดอยู่แม่นบ่เจ็ดเป็นหลักสิบอีกอยู่แม่นบ่
เจ็ด ละ ยันว่ามันจะเปลี่ยนเจ็ดศูนย์เนี่ยถ้าเป็นได้เจ็ดศูนย์กับเจ็ดห้าเจ็ดหกเนี่ยนะแม่ถ้าเป็นได้
เนาะเนาะ สวยสวย
บ่ไปพอตัวอื่น
เจ็ดสาม
ครับเจ็ดสามก็มีโยเอากันไว้กับเจ็ดแปด
ค่ะกันเลขกันเนาะเจ็ดสามนี่กัน
คือตัวตัวเฮาบ่ใครมักจังซี่นะ
ค่ะ
คิดว่ามันสิบ่บ่ออกปานใดนะ
ข้างล่างฟันธงที่หาสองบ่
ทางนี่มักหาสองตัวเดียวมักหลายตัวหมูหาสอง
ฮ่า เลขแม่ซื้อวังหัน <laughs> ซื้อได้หลายคักหาสองนี่โอ้ยฝันได้ก็บ่ออกมันสิมาออกมันต้องตามเนาะ
ครับ
ตามตาม
ครับมันสิตามมันสิตามกฎมานี่ล่ะ
บัดเทียมมันออกมางวดนี้เนาะหาสองเนาะ
ครับ
ฟันที่หาว่ะ หาสี่หาหกก็น่าจะมานำกันนะนะ มานำกันได้เนาะ
เพราะว่า หาซีมันออกยากเนี่ยแต่ว่าก็ฝันเกี่ยวบ้านเลขที่ยากแต่ดิ
อืม
ว่าแต่ว่าที่มากๆคือหาสองกับหาหกนั่นแหละแต่ว่าทั้งมากที่สุดคือหาสอง
อืม ค่ะ
ครับมากที่สุดคือหาสองแต่ว่า ฟันธงตัวบนนี่มัก มักแห้งคือสามตัวเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดหกเนี่ยมักแห้งแต่ว่าที่เรียกเอาตัวใดตัวหนึ่งก็มักตัวหนึ่งยงสีน้ำเนี่ย
อืม
แม่
กลับนำบ่หาสองสองห้า
กลับไปจากน้อยเนี่ยถ้าโศกตัวเดียวเรื่องดอกหาสองสองหา
เนาะ
แต่ว่าหาเป็นล่างแน่นอนเจ็ดก็เป็นบนแน่นอนเลยแม่มันมันมันบ่ไปบนไปล่างหรอก
บ่ แยกซื้อได้เลยแม่นบ่
แต่ว่าเจ็ด
แยกซื้อบนซื้อล่างได้เลยแม่นบ่
ครับแยกสื่อเลย แยกสื่อเลยเป็นบนเป็นล่างเลย
อืม สิได้ประหยัดทุนแม่แม่ก็ซื้อแต่บนล่างบนล่างอยู่นี่โอ้ยจังหวันเบิดหลายนั่นน่ะ
ครับคือคือจังว่ามันลูกไห้ลูกไห้มาหลายงวดนี่คือว่าให้ตัดสินใจแยกบนแยกล่างเลยบ่ต้องไปบนไปล่างสินะเจ็ดก็เป็นเจ็ดบน
อืม
ห้าก็เป็นห้าล่างสินะ
ค่ะ อืมข้างบนเจ็ด
คือให้ให้ให้
ข้างบนเจ็ดยังคงอยู่เนาะ
แม่นแม่มาแน่นอนละเกณฑ์งวดนี้บ่ผ่านละเพราะว่างวดตรงนึงนี่อู้มันบ่น่าพลาดเลย
อืม
สองอ่ะ มันบ่น่าพลาดสองผู้ใดก็มักสองทุกคน
เนาะ ออกเจ็ดสองก็ได้เงินหลาย
ครับ
ออกหกสองห้าสองได้หลายสองสี่ก็ได้หลายเนาะ
ครับ เดี๋ยว
จังได้ไปตามกระแสเขาเจ้าสองมาน่ะนะ
ครับ
อืม
ครับโอ้ยแม่เอ้ยเลขอยู่ขอนแก่นขายแพงคักลอตเตอรี่ใบละร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบเลขธรรมดาน่ะ
บ่ โอ้ สร้างเถอะอยู่
เลขกัน เลขว่าสี่สองมันดังเลยมาดังมือมือเลขก็เลขที่ออกสองมือ ดังเบิดบัดนี้แถวแถวชุมแพบ้านลูกไปซื้อเพิ่นเพิ่นจ่ายเครื่องเดียวแต่สาวแถวขอนแก่นเขาก็ขายอยู่แต่ว่าเขาเขาขายแค่แค่งบเขานะสมมติว่าขายงบพันพันหนึ่งพันเงินเขาขายพันเงินเขาก็หยุดขายสินะ
แม่นอยู่ อืม งวดนี้คันมันคันว่าดังตัวใดมันอั้นตัวนั้นคันว่าเราซื้อตัวใดมันอั้นตัวนั้นน่ะ เขาเนาะ
แม่เอ้ย
เจ้ามือก็เบิ่งเราคือกัน
อันเพิ่นก็นั่งเบิ่งเขานี่คิดว่า เพิ่นสินั่งเบิ่งในคลิปเขานี่ล่ะ พวกเขาบอกกันตัวใด
แม่น แม่น
เพิ่นก็จะ
เบิ่งในคลิปเรานี่ล่ะกับเราว่าซื้อตัวใดก็แม่นแหละเราซื้อตัวใดก็เตรียมอั้นเลย
กันให้ โอ้ ลูกก็ อ่านไว้เบิดอ่านเป็นหางว่าวยังว่าน้อลูกเบิ่งโอ้ยบ่อยากเว้ายังว่ายังว่าฝากไปถึงอันอันถึงเจ้ามืออันก็สร้างฝากไปถึงอันไอ้ไอ้ผู้ออกออกเลขอันรัฐบาลกองฉลาก ไอ้มาเขาเลขกันผู้ขาเขาเรียกลูกเด็กเต้าแน่โอ้ยมันทุกข์มันยากให้ เอฟ ซี แม่ทุกคนนี่ อันมือความจน
<coughs>
ความหวังของคนจนเนาะ
จ้ะ
ความหวังของคนจนเนาะความหวังคนรวยเนาะ
มันมัน มันมันหลายตัวจังซี่เขาบ่นั่นดอกมันหลายตัวจังซี่เขาบ่นั่นดอกถ้าฟันตัวเดียวโคโลนี่อ่ายากอยู่เขาก็อั้นเลยเอางวดนี้มั่นใจบนเนาะ
อ่าน
บนต้องมีเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดสามเนาะกันเจ็ดแปดเจ็ดสาม
ครับผม
ข้างล่างก็มีห้าห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าเก้าห้าหก
ครับ
ไอ้เด่นก็คือห้าสองเนาะ
ครับ ครับ
ห้าสองตัวนี้เด่นเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดหกเนาะบนเนาะ เด่นหลายตัว
ครับ
ค่ะเลขฝันนี่ห้าสี่ตรงกันกับข้างล่างเลยเนาะ
สี่ อ่าสี่เอาใส่ข้างล่างมันเป็นเป็นเลข
ค่ะ
มันฝันยังไงออกนั่นแม่แม่ว่าออกงวดนี้ก็งวดลุ้นงวดงวดก้อนเนี่ยฝันเลขบ้านเลขบ้านก็ออกแปดสามแต่ว่าบ่ได้ใจแปดสาม
บอก อืม อ้าวงวดนี้ก็ขอให้มันออกห้าสองตัวเก้านี่ละมั้ง
เลขบ้านก็
ห้าสองตัวงวดก่อน
แต่ว่า
<laughs> เนาะ
ลูกว่าไม่ได้ออกแปดสองแล้วงวดเนี่ย
เนาะมันตามฝันว่าออกงวดก่อนมันสิมาออกงวดนี้แล้ว ท่านผู้ชมร่ำรวยถูกหวยไปนำกันกับคนฟ้าหลังฝนคนชุมแพเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆค่ะที่ให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับ
ร่ำร่ำรวยๆไปนำกัน
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ คนชุมแพ โอ้ยฟ้าหลังฝนคนชุมแพเพิ่นกับผู้สาวเด้อค่ะท่านผู้ชม อ่ะไปแล้ว ใส่โปรไฟล์ผู้สาวเพิ่นเด้อุ้ยแต่โตเพิ่นอยู่นี่เนาะ แต่โตเพิ่นอยู่นี่ สาวสวย เอาท่านผู้ชมพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเนาะค่ะเนาะ ฝันเลขฝันห้าสี่นะคะ เลขฝันห้าสี่แคปหน้าจอไว้ค่ะเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดสามเลขข้างบนเนาะค่ะเนาะข้างล่างก็ห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าเก้าห้าหกอ่ะ แคปหน้าจอไว้ละมั้งเจ๊แดงก็จับโดนแล้วขอท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันงวดหนึ่งหกตุลาสองห้าหกสี่นะคะเจอกันในคลิปใหม่ในคลิปหน้าคุณกัญญาเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ